บ่ต้องโศกยากเลยพี่น้องบัดนี้ เป็นกองๆอยู่ครับผม
แม่นเบิดจ้ะนี่
แม่นเบิดครับอยู่ใต้ใบอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ
เป็นดำๆอยู่เนาะ กวาดแต่ใบไม้ออกเนาะ
นี่แต่บักหอยครับผม โอ้โห
สงสัยน้ำเพิ่นสิมาขอนอยู่นี่เนาะ
หม้องนี้เพิ่นเป็นหากกันนี่ครับ
มากองกันอยู่นี่
หากไผ่เพิ่นลงบ่ค่อยได้
ลงบ่ ลงบ่ได้เนาะ เป็นดำๆจ้ะพี่น้องนะ
มีแต่บักหอยครับเป็นดำๆอยู่พู้น
อุ้ย แม่นเบิดนี่
แม่นเบิดครับพี่ พู้น
เหลือตาอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ แม่นเบิดเลยจ้ะพุ่น
พู้น แม่นเบิดครับนี่มีแต่บักหอยครับใต้ใบไม้นี่ แม่นเบิดพู้นยาวลงไปพู้น
สวัสดีจ้า สวัสดีในช่วงเช้าๆจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ พบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ห้วยอยู่ฮ่องเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาโศกหอยกาบอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
จ้า
บ่ได้ลงคลิปไป สองสาม มื้อครับช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องปานใดเนาะ เพราะว่าก็ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหยังหาครับพี่น้องบ่คือหน้าเห็ดเนาะหน้าเห็ดเรายังว่าได้ลงคลิปคุมื้อครับช่วงนี้ก็ตามฤดูกาลเนาะครับพี่น้องหาโศกหอยหาสอนไปเนาะ
จ้า
สอนก็บ่ปานใดแล้วครับพี่น้องเริ่มบ่ค่อยถือแล้วเนาะสอนเริ่มห่างๆครับแต่ว่าก็บ่ได้ไปเหิงหรอกครับพี่น้อง มื้อนี้มาโศกหอยก่อนครับพี่น้องมื้ออื่นบ่แน่อาจสิไปหาสอนเบิ่งครับ ลุ้นมานำกันครับมื้อนี้สิโศกสิหมานกันบ่เนาะไปครับ
ไปจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง
อันนี้บ่ได้โศกยากเลยครับพี่น้องฮอยพี่น้องเพิ่นโศกขึ้นมาครับ เก็บเอาได้เลยครับนี่ ยังดีอยู่เนาะ
จ้ะ บ่ทันเน่าเด้อจ้ะนี่ ยังดีๆจ้ะ
ฮอยพี่น้องเพิ่นมาหาโศกเขียดเพิ่นโศกขึ้นมาครับ เก็บเอาเลยครับนี่
อืมบ่หรือเพิ่นโศกขึ้นมาเบิดล่ะ
แม่นบ่แม่นบ่
เป็นจีจีตัวนั้นเนาะ
หอยกาบครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหยังหาปานใดครับ บ่คือหน้าฝนเนาะ หน้าฝนยังว่าหาเห็ดหาหยังครับ
งานนี้ก็หากินตามฤดูกาลจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ สิบ่คือปีก่อนก่อนเนาะ เริ่มอึดเริ่มอยากไปกว่าเก่าแล้วจ้ะ
ปลาก็บ่ปานใดเนาะใส่ต้มปลาครับไปใส่เทื่อหนึ่งก็ได้บ่หลายปานใดครับพี่น้อง
จ้ะ ได้พอได้หมกเนาะ
บ่คือปีแรกแรกเราใส่เนาะ หลังหลังมาก็ เริ่มห่างแล้วครับ คนก็หาหลายเนาะ คลิปก็บ่ค่อยได้ลงต่อเนื่องปานใดครับ สองสามมื้อ มื้อสองมื้อได้ลงคลิปหนึ่งครับ แล้วก็หยุดไปอีก มื้อนี้เลาะลงมาใต้ครับมื้อนี้ มื้อนั้นขึ้นเทิงเนาะ
จ้ะ
ขึ้นเทิงก็บ่ปานใดครับ แต่ว่าไซส์เพิ่นงาม ไซส์ใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็ห่างห่างครับ มื้อนี้เลยลองเลาะลงมาทางลุ่มเบิ่งครับ ไซส์น้อย
ตึกตึกตึกนี่แม่นเบิดเนาะ
แม่นเบิดครับ
อืม
ไซส์ใหญ่ตั่วละเนาะ
ใส่ใหญ่ตัวละเนาะ
แต่ว่าบ่ค่อยขึ้นสูงแรงเนาะ
จ้ะ
อยู่นำพื้นลุ่มลุ่มแบบนี้ครับ
หม้องเพิ่นอยู่ก็อยู่เป็นจุ้มกันเนาะ
จุ่มกันเลยตั่ว สามสี่หน่วยครับตัวนี้ หอยเชอรี่ครับ
หอย เชอรี่เนาะ มื้อนี้ก็เอาเต็มตาคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เอามื้อละตาเนาะ
ว้าว ใส่น้อย
หม้องใดเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่กันหลายอยู่จ้ะพี่น้อง พ้อหม้องเพิ่นอยู่นี่ก็โศกเอาแป๊บเดียวเนาะ ไคแหน่แต่ว่าเพิ่นเป็นทรายจ้ะ เพิ่นโศกง่าย ยังดีเบิดเนาะ
พี่น้องเพิ่นมาโศกเขียดเพิ่นโศกขึ้นมาครับ เอาได้เบิดครับนี่ ยังดีดีเบิดเนาะ
จ้ะ ครึ่งตาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็แป๊บเดียวเนาะ
บ่ต้องโศกยากเลยพี่น้องบัดนี้ เป็นกองๆอยู่ครับพุ่น
แม่นเบิดจ้ะนี่
แม่นเบิดครับอยู่ใต้ใบอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ
เป็นดำๆอยู่เนาะ กวาดแต่ใบไม้ออกเนาะ
นี่แต่บักหอยครับผม โอ้โห
สงสัยน้ำเพิ่นสิมาขอนอยู่นี่เนาะ มากองกันอยู่นี่
หม้องนี้เพิ่นเป็นหากกันนี่ครับ หากไผ่เพิ่นลงบ่ค่อยได้
ลงบ่ ลงบ่ได้เนาะ
ยังดีๆเบิดครับนี่ บ่ทันมีหน่วยเน่าเลยครับ
อยู่นี่เต็มกระตาจ้ะนี่
เก็บไปเลยครับบัดนี้ ต้องโศกยากครับ ยังดีเบิดครับ ยังหนักๆอยู่ครับ
ถ้าหน่วยใดเพิ่นเน่าเพิ่นก็สิเบาเนาะ
หน่วยในเพิ่นเน่าเพิ่นนี่เพิ่นก็สิอ้าปากอยู่แนวนี้ล่ะครับ
ดงบักหอยจ้ะพี่น้อง
ต้องโศกยากครับบัดนี้ เต็มตาอยู่นี่แล้วนี่ คันหอยได้เพิ่นเน่าเพิ่นนี่ก็สิ อ้าปากแนวนี้ครับ
อืมเพิ่นเข้าได้อยู่เนาะ
มัน ตัวอยู่ใต้ดินก็มีครับ บ่ต้องโศกให้เมื่อยเลยครับปาน ดงบักหอย น้ำเพิ่นไหลมากองกันอยู่นี่เพิ่น มันเป็นหากไผ่ดินเพิ่นแน่นครับ ลงบ่ค่อยได้ มากองกันเอเละอยู่นี่ครับปาน อยู่นี่ได้เป็นหาตาเพิ่นบ่จักนี่
เต็มอยู่เนาะ
ข้างใต้ก็มี เอาเก็บเอาตัวตัวอยู่เทิงเพิ่นเนาะ
จ้ะ เป็นดำๆจ้ะพี่น้องนะ
มีแต่บักหอยครับเป็นดำๆอยู่พู้น
อุ้ยแม่นเบิดนี่
แม่นเบิดครับพี่ พู้น
เหลือตาอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ แม่นเบิดเลยจ้ะพุ่น
พู้น แม่นเบิดครับนี่มีแต่บักหอยครับใต้ใบไม้นี่ แม่นเบิดพู้นยาวลงไปพู้น
โพดหยังเนาะ
นี่ก็สิเต็มตาแล้วครับนี่
สิเต็มตาแล้วจ้ะ
มาเอาอยู่นี่ มาเอาอยู่นี่ก็เป็นสองกระตาสามกระตาพู้นครับอยู่นี่
อยู่ใต้ดินก็มีเนาะ
อยู่ใต้ดินเราบ่ได้โศกเอาก็มีเด้อครับนี่
แต่ว่าสิเก็บเอาก่อนจ้ะ
เราสิเก็บเอาตัวอยู่เทิงเพิ่นนี่ล่ะครับตัวอยู่ใต้ดินก็เอาไว้นี่ครับรอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวมาเอาเนาะ
อันนี้ก็เอาบ่เบิดดอกนี่ เต็มตาแล้วครับ หน่วยเก่าเพิ่น แต่ว่าเปลือกเพิ่นนี่ลอง อันนี้ก็ไปเฮ็ดเครื่องประดับก็ได้เนาะ
จ้ะ
เอาไปห้อยเชือก ผูกนำหน้าเรือน เน่าแล้ว หน่วยเก่า เต็มกระตาแล้วครับ บ่ทันเบิดอยู่พู้นยังเป็นดำๆอยู่
อืม ดงบักหอยจ้ะพี่น้อง คักแฮงเนาะอยู่นี่
กองกันเละๆครับบัดนี้ เอาอยู่นี่ก็พอแล้วครับ
นี่ก็เหลือๆเลยเนาะ
พูนกระตาแล้ว
ยังดีเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง
ดีเบิดเด้อครับนี่ บ่แม่นว่าน้อยเน่าเพิ่นครับ เพิ่นหักลงบ่ได้
ก็ส่ำเขาง่ายแล้วล่ะเนาะ
เพิ่นก็เซาไต่เซาเคลื่อนแล้วเนาะ
จ้ะ
แม่นเบิดครับพี่ มีไปทั่วเบิดครับ แถวนั้น
ใต้ดินก็สิมีเนาะ
ใต้ใบไม้ใบตอง อยู่ใต้ดินก็สิมีอยู่เดะนี่เนาะ เราบ่ได้โศกหา
จ้ะ หาเอาตั้งแต่ที่แนมเห็นก่อนจ้ะมื้อนี้ พูนกะตาโจโกจ้ะพี่น้อง ปานนั้นยังเหลืออีกหลายอยู่เนาะ
ยังอยู่เด้อครับ
นี่แม่นเบิดจ้ะนี่
อยู่ใต้ดินนี่ก็มี
เป็นดำๆนี่ อยู่ทางใต้ก็มีเนาะ
ปีนั้นเราก็มาเอาแถวนี้
เอาแถวนี้คือกันเนาะปีนั้น
ทางใต้ก็มีครับ
ทางใต้ดินก็มีแต่ว่าเพิ่นหักก็สิโศกยากแหน่เนาะ
โอ้ย มันเป็นรากไผ่เนาะ
จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ เวิ้งเดียวจ้ะ
ใต้ดินนี่ก็ ใต้ดินนี่ก็บ่น้อยเดะสาวก้อยนี่
เดี๋ยวบัดหน้าค่อยมาเอาเนาะใต้ดิน
แม่นเบิด นี่แต่บักหอยนี่ พู้น
ดงบักหอยแห้งจ้ะพี่น้อง โพดแห้งอยู่นี่นี่
เสียมลงบ่ได้เลย มีแต่บักหอย
บัดหน้าค่อยมาเอาจ้ะ
เป็นหน่วยไซส์งามงามพู้นแม่นเบิดครับ เป็นนำแหลมอยู่ ตึกตักตัก ตึกตึกตักตัก
บัดนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
รอบหน้ามาเอาแต่อยู่นี่ก็เต็มแล้วกะตานี่
นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยพูนกับตาโจโกเลยจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานมาหาโสกหอยกาบมื้อนี้เนาะ มื้อนี้หมานไวครับพี่น้อง เต็มกระตาแป๊บเดียวเนาะมาพ้อเอาหม้องบักหอยครับพี่น้องเป็นกองอยู่เนาะ
จ้ะ
บ่ได้โศกยากนะครับพี่น้องนี่ครับผลงาน หน่วยเกลี้ยง
มาพ้อดงบักหอยจ้ะพี่น้อง
หน่วยเกลี้ยงดีขนาดครับบ่ได้โศกนี่ เพิ่นไหลมากองกันเนาะเพิ่นลงบ่ได้ครับ ม่วนตัวลงได้ก็มีอยู่เนาะเราหัก
จ้ะ
เอาแต่เก็บเอาแต่อยู่เทิงครับพี่น้องม่วนเพิ่นลงบ่ได้ครับเพิ่นเป็นรากไผ่เนาะ ดินเพิ่นแน่นแน่ครับเพิ่นลงบ่ค่อยได้เพิ่นก็ไหล น้ำพัดมากองกันครับ เอาหม้องเดียวนี่ก็ได้เป็นสองสามตาครับพี่น้อง นี่เราเก็บเอายังเหลืออยู่เนาะ
จ้ะ
เราเอาตาเดียวครับพี่น้องมื้อนี้หมานไวครับมื้อนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์แชร์ครับ คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องไปทะลุน้ำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็หมานไวอยู่จ้ะพี่น้องมาพ้อเอาดงบักหอยจ้ะเป็นกองๆกันอยู่จ้ะ ถือว่าได้ว่าหมานคักอยู่จ้ะพี่น้องก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าพู้นละจ้าว่าสิพาไปหาอยู่หากินทางใดจ้า คลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า